7 เทคนิคเล่นบอลแบบเนย์มาร์ เทคนิคแรก ท่าหลอกที่หลากหลาย เวลาเนย์มาร์เขาใช้ท่าหลอกนะครับ เขาไม่ได้มีท่าหลอกแค่ท่าเดียว นึกออกไหมครับ เขาไม่ได้มีแค่สับขาหลอก ไม่ได้มีแค่ flip flop นะครับ แบบโรนัลดินโญ่หรือว่าไม่ได้มีแค่การกระดกบอลข้ามหัว เขามีท่าหลอกที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการรับบอลส่งบอล เลี้ยงบอล ยิงประตูคำว่าท่าหลอกนะครับ ไม่ใช่หมายความว่าแค่เลี้ยงบอลนะครับ เอาไปใช้กับการส่งบอลได้ไหมหลอกส่งอย่างเงี้ย เอาไปใช้กับการรับบอลได้ไหมทำท่าจะรับบอล นะครับทำท่าจะรับบอลด้วย ข้างเท้าด้านใน เปลี่ยนเป็นรับบอลด้วยฝ่าเท้าทันทีแล้วโยกหลอกอะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าท่าหลอกที่เขาใช้เนี่ย ไม่ได้มีแค่ท่าเดียว และเวลาที่เราเอาไปใช้ในสนามจริงเนี่ย เราก็ต้องนำไปใช้หลาย ๆ ท่านะครับ ไม่ได้ใช้แค่ท่าเดียว แน่นอนว่าแบบเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่กล้า เรารู้สึกว่ามันไม่มั่นใจนะครับ แต่เราก็ต้องลองดูก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไง บางทีเราอาจจะใช้ได้ผลดีเยี่ยมเลยก็ได้ แล้วก็หลอกคู่ต่อสู้ได้สบาย หรือถ้ามันไม่ได้ผลอ่ะ เราก็จะได้รู้นะว่า เราจะต้องแก้ไขตรงไหน เราจะต้อง ปรับตรงไหนบ้าง โอเคนะครับ คือเราต้องลองก่อน ลองใช้ท่าหลอกที่หลากหลาย เราชอบท่าหลอกท่าไหนนะครับ เอาไปใช้ในสนามจริงเลย เทคนิคที่2นะครับ สามารถเล่นกองหน้า กลางรุก และก็ปีกได้อย่างดีเยี่ยม ทั้ง3ตำแหน่งนี้นะครับ เป็นตำแหน่งที่เน้นเกมรุก เน้นการ กระชากลากเลื้อย การเข้าทำประตู ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากเล่นแบบเนย์มาร์นะครับ ได้บอลเมื่อไหร่ พยายามนะครับ พยายามเลย พาบอล เข้าประตูให้เร็วที่สุด พาบอลไปยิงประตูให้เร็วที่สุด จะทำชิ่ง จะเลี้ยงบอลไปเองหรืออะไรก็ตามนะครับ พยายามพาบอลไปข้างหน้า อันนี้คือจุดสำคัญเลยนะครับ ถ้าเราได้บอลแล้วก็คืนหลัง บ่อยๆนะครับ คู่ต่อสู้ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย สบายแล้วอย่างเงี้ยทีมเราบุกไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็กดดันเรามากขึ้นอีก ดังนั้นเนี่ยเราต้องทำให้คู่ต่อสู้รู้นะครับว่า เราไม่ง่าย แล้วก็ สามารถที่จะเอาชนะเขาได้ ทำให้เขากังวลทำให้เขาปวดหัวได้ โอเคนะครับ เราต้องโจมตีเขา ที่เล่นกองหน้ากลางรุกปีกนะครับ ผมจะไม่เจาะลึกนะครับว่าเล่นยังไง ผมจะให้ทุกคนโฟกัสไปที่จุดเดียวเลยครับ คือพาบอลไปทำประตูให้ได้ ได้บอลมายังไงไม่รู้ รู้แค่ว่าได้บอลปุ๊บ พยายามพาบอลไปข้างหน้า ทำชิ่งเล่นเป็นทีมหรืออะไรก็ตาม ผมไม่สนใจนะครับ ผมสนใจแค่ว่า เอาบอลลูกเนี้ยเข้าประตูให้ได้ เราจะทำยังไง โอเคนะครับ และเมื่อเราสามารถ พาบอลไปสู่ประตูได้เนี่ย ไม่ว่าเราจะเล่นกองหน้ากลางรุกหรือปีก เราก็จะเล่นได้อย่างสบาย โอเคนะครับ เทคนิคที่3 มองรอบๆตัว เตรียมพร้อมส่งบอลและยิงประตู หลายคนนะครับ เวลาได้บอลแล้วเนี่ยก็ต้องมีเวลาคิดนิดนึงนะอาจจะสัก1วิ2วิ หรือว่ารับบอลแล้วยังงงอยู่นะครับว่าเพื่อนเราอยู่ไหนต้องมองรอบๆตัวก่อนแบบนี้นะครับมันช้าไป ถามว่าทำได้ไหมได้ถ้าเล่นกับแบบเล่นกับเพื่อนเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเจอทีมเก่งหรือว่าเราอยากเก่งกว่านี้เราต้องฝึกมองรอบๆตัว เตรียมพร้อมที่จะส่งบอลให้เพื่อน แล้วก็ทำประตูแล้วนะครับสมมุติว่าเราไม่มีบอลอย่างเงี้ยไม่มีบอลทำยังไง เราไม่มีบอลทำไงครับ โอเคเรารอรับบอลจากเพื่อนทีเนี้ยถ้าเรารับบอลแล้วล่ะสมมติเพื่อนส่งบอลมาให้ปั้งอ่ะได้บอลแล้วทำไงต่อผมให้เวลาทุกคนตอบ1วิ1หมดเวลา ทุกคนจะทำอะไรครับ เราก็จะเห็นว่า เราคิดไม่ออกถูกไหมเราแบบฮะเมื่อกี้พี่ถามว่าอะไรนะอะไรเงี้ยถูกไหมครับ นั่นคือสาเหตุนะครับที่แบบที่เราได้บอลแล้วโดนแย่ง ได้บอลแล้วหลอกคู่ต่อสู้ไม่ได้อะไรพวกนี้นะครับเพราะเราช้าไป เราต้องเตรียมไว้แล้วนะครับเราต้องคิดไว้แล้วว่าเอ้ยถ้าฉันได้บอลเนี่ยฉันจะส่งให้ใคร ถ้าฉันได้บอลเนี่ยฉันจะยิงประตูที่ไหนดีนะฉันสามารถจะพาบอลไปยิงประตูได้ตรงไหน ต้องคิดไว้แล้วนะครับ โอเคนะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเนย์มาร์มีพร้อมหมดเลยนะครับ เขาถึงมีความรวดเร็วว่องไวเราถึง เห็นเขาเลี้ยงบอลได้อย่างแนบเนียน โยกหลอกคู่ต่อสู้ได้หลายคนแบบนี้นะครับเขาไวกว่า เขาก็เลยตัดสินใจเร็วกว่าทำให้เลี้ยงหลบได้สบาย โอเคไหม เทคนิคที่ 4 ยืนตรงพื้นที่ว่างระหว่างคู่ต่อสู้ สมมติว่าเราเห็นคู่ต่อสู้ยืนคู่กันแบบนี้นะครับ ให้เราเนี่ยขยับไปอยู่ตรงกลางเลย จุดตรงนี้นะครับ เราจะเรียกว่าจุดเกรงใจก็คือแบบ คู่ต่อสู้ ทางซ้ายมือก็แบบเอ้ยจะเข้าดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคู่ต่อสู้ทางขวามือก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยจะเข้าดีไหมเพราะว่ามีคู่ต่อสู้อีกคนนึง มีเพื่อนร่วมทีมคอยมองไว้อยู่อย่างเงี้ย มันทำให้เขาไม่มั่นใจนะครับว่าเฮ้ยใครจะเข้าบอลก่อนดีให้เราไปยืนตรงนั้นนะครับ ทีนี้เนี่ยจุดเกรงใจหรือว่าพื้นที่ระหว่างคู่ต่อสู้เนี่ยไม่ได้มีแค่ตรงกลางสนามนะครับ มันอาจจะอยู่ในรูปแบบนี้ก็ได้คู่ต่อสู้ยืนแบบนี้อ่ะแล้วก็ขยับมาตรงนี้นะ คู่ต่อสู้ยืนแบบนี้ เราก็ขยับมาตรงนี้ หรือว่าคู่ต่อสู้ยืนเป็นแผงอย่างนี้อ่ะเราจะอยู่ตรงไหนดี เราก็เลือกนะครับว่าเราอยู่ตรงไหนดีโอเคไหมเราสามารถเลือกได้มันเป็นเหมือนกับเหมือนช้อยให้เราเลือกนะครับให้เราเลือกว่าเอ้ยจะอยู่ตรงไหนดีที่แบบ ที่มีโอกาสที่เราจะได้บอลมากที่สุด นั่นก็เป็นสาเหตุนะครับที่ว่าเอ้ยทำไมเนย์มาร์ได้บอลง่ายจังเขาได้บอลยังไงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคู่ต่อสู้ได้ไม่หมดเลยแต่เขารับบอลได้ยังไงเขายืนระหว่างคู่ต่อสู้นะครับซึ่งเราก็ต้องมองตัวเองนะครับว่าเราได้ยืนแบบนั้นหรือยัง หรือว่าเรายืนอยู่ข้างหลังคู่ต่อสู้ยืนอยู่ข้างหน้าคู่ต่อสู้ ซึ่งไม่ว่าจะยืนตรงไหนของคู่ต่อสู้นะครับ มันเป็นสิ่งที่คู่ต่อสู้เขาเห็นเราแล้วนะครับเขาเตรียมตัวจัดการเราแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราต้องขยับออกมา มายืนตรงพื้นที่ว่างระหว่างคู่ต่อสู้เลือกเลยนะครับพื้นที่ว่างมีเยอะ เราต้องมองให้เห็นโอเคนะอันนี้ก็คือภาพตัวอย่างนะครับว่าเฮ้ยพื้นที่ว่างระหว่างคู่ต่อสู้มันมีเยอะนะ ให้เราเลือกไปยืนได้เลย แต่พอเราไปใช้เหตุการณ์จริงมันจะเร็วมากมันจะไม่ยืนเฉยๆอย่างนี้นะครับคู่ต่อสู้จะไม่ยืนเฉยๆอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ย ตอนเราเอาไปใช้ครั้งแรกก็จะช้าหน่อยนะครับแต่ถ้าเรารู้ว่าเฮ้ย ให้เราเห็นว่าเอ้ย คู่ต่อสู้พื้นที่ระหว่างคู่ต่อสู้มัน อยู่ตรงนี้นะเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เราอาจจะไปไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแต่ให้เรารู้ไว้ก่อน พอเรารู้แล้วปุ๊บอ่ะก็ค่อยเร็วขึ้นพัฒนาเร็วขึ้นพอเห็นปุ๊บวิ่งเข้าไปเลยได้บอลทันที โอเคไหมแล้วเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยทำไมรู้สึกได้บอลเยอะทำไมรู้สึกว่า หาช่องเก่งอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็คือสาเหตุเลยนะครับว่า ทำไมบางคนถึงหาช่องเก่งดูทางบอล คำว่าทางบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเพราะเขารู้ว่าเขาต้องไปยืนตรงไหนของคู่ต่อสู้ เทคนิคที่5ดึงคู่ต่อสู้เข้าหาเพื่อเปิดพื้นที่ว่างให้เพื่อนเล่น คำว่าดึงคู่ต่อสู้เข้าหาไม่ได้หมายว่าให้เราไปจับแขนคู่ต่อสู้ดึงเข้ามานะครับแต่มันหมายความว่าเวลาที่เรายืนตรงไหนในสนามนะครับคู่ต่อสู้ก็จ้องเราไว้แล้วนะครับ เขาเตรียมจัดการเราไว้แล้วเพียงแค่เรายังไม่มีบอล ถ้าเรามีบอลเมื่อไหร่โอ้โหลุมทั้งสนามอะไรประมาณนี้เราก็เจอเหตุการณ์ประมาณนั้นใช่ไหมครับ ยิ่งถ้าเกิดมีบอลเนี่ยแบบโห มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับแย่งบอลเราเต็มไปหมดเลย แค่คนเดียวก็จะไม่รอดแล้วอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดแบบคู่ต่อสู้เก่งอย่างเงี้ยเรายิ่งไปไม่ได้เลยถูกป่ะเรามองว่ามันคือข้อเสียเรามองว่ามันคือแบบเหตุการณ์ที่เลวร้ายแต่ที่จริงแล้วนะครับมันมีข้อดี มันเป็นสิ่งที่แบบเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเลยที่ เนย์มาร์ชอบใช้นะครับแล้ว นักบอลเก่งๆเขาก็ใช้ด้วยนักบอลระดับโลกเขาก็ใช้ก็คือ ดึงให้คู่ต่อสู้เข้าหาเพื่อให้คู่ต่อสู้เปิดพื้นที่ว่างให้เพื่อน สมมติว่าเรายืนอยู่ตรงนี้ คู่ต่อสู้ก็วิ่งมาหาเราแล้ว เขาก็วิ่งมาหาเราไปเนี่ยครับพื้นที่ว่าง จากตรงนี้ก็ว่างแล้วเพื่อนเราก็สามารถวิ่งเข้าไปเล่น ในพื้นที่ตรงนี้ได้ สมมติว่าเพื่อนเราได้บอลปุ๊บก็ มีโอกาสเปิดเข้าไปยิงประตู ได้ง่ายๆเห็นไหมครับโอเคแบบเราไม่ได้บอลเรารู้สึกว่าแบบรู้สึกกดดันเฮ้ยคู่ต่อสู้มาเต็มไปหมดเลยทำไงดี เราวางแผนไว้แล้ว เราวางแผนว่าเฮ้ย ฉันจะไปดึงคู่ต่อสู้คนนี้ให้เปิดพื้นที่ว่าง แล้วให้เพื่อนที่อยู่ตรงเนี้ยข้างๆฉันเนี่ยวิ่งทะลุ ไปในพื้นที่ว่างที่แบบที่ฉันดึงคู่ต่อสู้ให้ออกมา จากนั้น ทีมของฉันก็จะมีโอกาสทำประตูได้มากขึ้นแบบนี้นะครับมันเป็นวางแผนไปแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดเราไปดูเกมจริงเราอาจจะมองไม่ออกนะครับแบบ เขาวิ่งกันยังไงเขาอะไรยังไงเพราะมันเร็วมาก สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับแล้วแบบ มันจะต้องหยุดดูนะครับมันจะต้อง เข้าใจเรื่องของพื้นที่ว่าง ว่าเฮ้ยที่เขาขยับมาอย่างเงี้ย ที่เขาขยับมาอย่างเงี้ยบางทีเขาไม่ต้องการได้บอลหรอก เขาแค่ดึงให้คู่ต่อสู้เข้าหาเขาแล้วเปิดที่พื้นที่ว่างแค่นั้นเองนะครับ เขาไม่จำเป็นที่ต้องได้บอลหรอก แต่เขารู้ว่าเขาจะทำให้ทีมเขาชนะได้ยังไง ทำให้แบบบอลผ่านพื้นที่สำคัญคู่ต่อสู้ได้ยังไง โอเคนะครับซึ่งผมก็จะยกตัวอย่างให้นะครับ ตอนแรกเนี่ยคู่ต่อสู้ยืนเป็นแผงเลยโอ้โหแบบไม่มีช่องว่างเลยทำไงดีแล้วเราอยู่ตรงนี้ด้วยทำไงครับเราก็เลือกสักตัวหนึ่ง ขยับไปนะครับดึงคู่ต่อสู้ออกมา เราอาจจะวิ่งออกข้างนะครับ ดึงคู่ต่อสู้มาด้านข้างปุ๊บ พอดึงออกมาปุ๊บคู่ต่อสู้วิ่งเปิดพื้นที่ว่างแล้ว เพื่อเราไปทำไงครับเพื่อเราเห็นพื้นที่ว่างเฮ้ยขอบคุณที่เปิดพื้นที่ว่างให้เพื่อเราก็วิ่งทะลุไปอีก วิ่งทะลุไป ทีนี้ เพื่อนสามารถจ่ายบอลทะลุช่องได้แล้ว เราก็สังเกตว่าตัวเราไม่ได้บอลหรอก แต่เราอยู่ในเกมเราอยู่ในเหตุการณ์นะครับเรารู้ว่าที่วิ่งมาอย่างเงี้ยไม่ได้บอลไม่เป็นไรหรอก แต่ดึง คู่ต่อสู้นะครับให้ออกมาจากพื้นที่ที่เขาเล่นอยู่ทำให้มันว่างทำให้เพื่อนเราเล่นง่าย แบบนี้นะครับคือสิ่งที่เนย์มาร์ใช้บ่อยด้วย เทคนิคที่6จินตนาการสูง เวลาที่เล่นบอลนะครับบางทีแล้วแบบเรารู้ว่าเจออย่างนี้ต้องอย่างนี้เจออย่างนี้ต้องอย่างนี้ แน่นอนครับ มันต้องเป็นอย่างนั้น แต่ทีนี้เนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากมันเกิดขึ้นหลากหลายอ่ะ เราบางทีเราคิดไม่ทันนะครับเราก็ต้อง พยายามสร้างภาพในหัวไว้ก่อนนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดเหตุการณ์ประมาณเนี้ยแนวเนี้ย อาจจะไม่เป๊ะนะครับ เราจะทำยังไง เอาง่ายๆสมมติว่าคู่ต่อสู้ สมมติว่าอยู่ดีๆคู่ต่อสู้มาอยู่ที่หน้าเราอย่างเงี้ย เราจะทำยังไง ให้เราจินตนาการนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนจินตนาการยังไง ผมก็อยากให้ทุกคนจินตนาการด้วยตัวเองนะครับซึ่งถ้าให้ยกตัวอย่างผมก็จินตนาการว่าอ๋อถ้าคู่ต่อสู้อยู่ตรงหน้าเลยนะ ฉันจะสับขาหลอก โยกหลอกไปทางขวา แล้วส่งบอลให้เพื่อน ประมาณนี้หรือทุกคนอาจจะคิดว่า ไม่ได้สิคู่ต่อสู้คนนี้เขาเก่งนะ ถ้าเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งแบบเนี้ยต้องคืนหลัง ก็ได้นะครับผมอยากให้ทุกคนใช้จินตนาการแบบ ไม่มีขอบเขต ให้ทุกคนคิดแบบหลากหลายนะครับ เราต้องพิจารณาทุกแง่มุมว่า เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยทำไงเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยทำไง เพื่อเตรียมความพร้อมให้มากที่สุดนะครับ เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย มันรู้สึกแบบเหมือน เราเล่นบอลเป็นด้วยนะครับเกิดความรู้สึกว่าเราสามารถเล่นบอลได้เล่นบอลเป็นเพราะอะไรครับ เพราะว่าเราวางแผนไว้แล้วเตรียมพร้อมแล้วนะครับสมมติเราเล่นไปรู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกวิ่งมั่วรู้สึกแบบไม่เข้าทีมอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะว่าเรายังเตรียมไม่พร้อมเรายังไม่เข้าใจในทุกแง่มุมของ รูปแบบการเล่นนะครับ ดังนั้นนะครับคิดอะไรทำอย่างนั้น ไม่มีผิดนะครับคิดออกมาเลยจินตนาการออกมา สิ่งที่ตัวเองคิดนะครับจินตนาการออกมาได้เลย ผมอยากให้ทุกคน ทำตรงนี้ให้ได้โอเคนะ จินตนาการในแบบของเรา ยิ่งเราจินตนาการเก่งเนี่ยแบบคู่ต่อสู้คาดไม่ถึงอย่างเงี้ยคู่ต่อสู้ก็จะหลงทางได้ง่ายแล้วก็จะรู้สึกว่ามันง่ายนะครับ มันเป็นเพราะว่าเราสามารถที่จะจินตนาการได้เก่งกว่าได้เร็วกว่าคู่ต่อสู้แบบนี้นะครับเทคนิคที่7การลงมือทำสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าเราไม่ลงมือทำการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่หลอกคู่ต่อสู้ เราไม่กล้าเลี้ยงหลบเราไม่กล้าแตะบอลหนี เราคิดในอยู่ในหัวอยู่แล้วอ่ะแบบเห็นภาพชัดเจนเลยแบบเราเลี้ยงหลบได้ ซึ่งมันก็ดีมากเลยนะครับ แต่มันจะดีกว่านี้ถ้าเราลงมือทำด้วย ในตอนที่เราจะลงมือทำเนี่ย มันก็จะมีความกลัว มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าความไม่มั่นใจ กลัวความผิดพลาดกลัวโดนด่า ข้อมูลในอดีตความจำในอดีตก็ฉายภาพซ้ำมาในตอนที่เรากำลังคิดในตอนนี้ว่าเฮ้ย ถ้าฉันทำลงไปเนี่ย มันต้องเกิดเหตุการณ์ในแนวนี้แน่เลยคำถามคือถ้ามันเกิดขึ้นแล้วแล้วเราได้เรียนรู้หรือเปล่าเราเรียนรู้แล้วเราเอามาพัฒนาต่อหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลที่เก่งแค่ไหนนะครับสุดท้ายเขาก็ต้องมีความผิดพลาด เพียงแต่ใครผิดพลาดน้อยสุดคนนั้นนั่นแหละชนะผมบอกได้เลยว่าใครผิดพลาดน้อยสุดอะคนนั้นชนะ ในเกมเราจะเห็นว่า ในเกมจริงนะครับเราก็อาจจะเห็นว่าเฮ้ยเขาเล่นเก่งเขาโอ้โหเทพเลย แต่ในรายละเอียด ในทีมของเขาในสิ่งที่โค้ชเขามองเนี่ยเขาจะมองว่ามีข้อผิดพลาดเยอะต้องแก้ไขโดยด่วน ทั้งที่แบบมองจากภายนอกในมุมมองของเราก็คือเฮ้ยเจ๋งแล้วนะต้องแก้ไขอีกเหรออะไรเงี้ย คำตอบคือใช่ยังมี คำตอบจากโค้ชอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็เห็นว่า ทุกคนก็มีข้อผิดพลาด เราเพียงแต่พยายามนะครับลดข้อผิดพลาดของเราให้น้อยที่สุด สร้างจุดเด่นของเราสร้างสิ่งที่เป็น สิ่งที่เราชำนาญและชื่นชอบให้มันโดดเด่นมากขึ้นเราชอบเลี้ยงบอลใช่ไหมใช่ งั้นเราก็ต้องฝึกอะไรฝึกเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลยังไง ด้วยความรวดเร็วให้ชำนาญด้วยส่วนต่างๆของเท้า คู่ต่อสู้มาปุ๊บมั่นใจได้เลยว่าเลี้ยงหลบแน่ ฉันเลี้ยงหลบเขาได้แน่อย่างเงี้ยเราต้องขนาดนั้นเลยนะครับ ฝึกจน เกิดตัวรับรู้ขึ้นมาว่า เจอคู่ต่อสู้ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยสบายไม่ตื่นเต้นไม่กังวลแค่โยกหลอกนิดเดียวหลบได้แน่นอนแตะลอดขาอะไรอย่างเงี้ย โอเคไหมครับ ดังนั้นนะครับ ลงมือทำ สมมติเราเล่นบอลวันนี้ก็เอาไปใช้เลยนะครับ เอาไปใช้มาปุ๊บโอเคมันเป็นอย่างนี้นะเราจะแก้ไขยังไงดีจดเอาไว้ แล้วก็ทำให้ดีขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเห็นผลชัดเจนแน่นอนแล้วเราก็ไม่ต้องคิดมากว่าฉันจะได้ไหมเขาจะว่าอะไรไหมไม่ต้องคิดมากครับเราอยู่ในเป้าหมายของเรา เป้าหมายทุกคนไม่เหมือนกัน และเป้าหมายของเราก็เช่นกันไม่จำเป็นต้องเหมือนกับ เพื่อนหลายๆคนหรือว่าแบบ คนที่แบบพยายามยัดเยียดเป้าหมายให้เราอย่างเงี้ยมันใช่สำหรับเราหรือเปล่า ถ้ามันไม่ใช่เนี่ย เราก็ต้องคิดแล้วนะว่า เราควรจะหาทางออกยังไง ทำยังไงให้สิ่งที่เราคิดน่ะมันออกมาจริงๆเพื่ออะไร เพื่อให้เราเล่นบอลเก่งขึ้นเพื่อให้เราภาคภูมิใจในตัวเอง เพื่อให้เราสำเร็จในเป้าหมาย บอกว่า7เทคนิคนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคน ทำให้ทุกคนเล่นบอลอย่างเนย์มาร์ได้ ดีมากขึ้น ใครมีข้อคิดเห็น สามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยครับ และสำหรับใครที่ไม่กล้าเลี้ยงบอลหลบคู่ต่อสู้นะครับผมมีคอร์สออนไลน์ที่จะช่วยให้ทุกคนกล้าเลี้ยงบอลหลบคู่ต่อสู้มากขึ้นมั่นใจในการเลี้ยงบอลหลบคู่ต่อสู้มากขึ้น มีความรู้มีทักษะ มีความสามารถ ในการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้มากขึ้นสามารถนำไปใช้จริงได้ทันที หรือผู้ปกครองโค้ชคนไหนนะครับที่สนใจที่จะพัฒนาเด็กๆนะครับให้มีความสามารถในการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้มากขึ้น ผมแนะนำคอร์ส สอนเลี้ยงบอลหลบคู่ต่อสู้ ซึ่งผมได้ใช้ประสบการณ์ความรู้ทั้งหมดที่มีนะครับได้ถ่ายทอดลงไปในคอร์สนี้ทั้งหมดแล้วนะเป็นคอร์สออนไลน์อยู่ในกลุ่ม Facebook นะครับซึ่งถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เพจวิธีเล่นฟุตบอลให้เก่งได้ทันทีเลยนะครับ